คุณผู้ชมฮะพาไปดูกิจกรรมดีๆครับของกลุ่มปตทนะครับกับโครงการครับกระจายยิ้มให้ชุมชนยิ้มได้นั่นเอง ซึ่งโครงการนี้เนี่ยช่องวัน 31 ของเราและกลุ่มปตทครับร่วมมือกันนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ร่วมมือกันเพื่อช่วยเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์ต่างๆในชุมชนเนี่ยออกมาจำหน่ายให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักได้ช่วยกันสนับสนุนนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนให้มีรายได้เพิ่มที่สำคัญนะคุณผู้ชมเป็นการสร้างอาชีพให้คนในชุมชนอีกด้วย ตามน้องกันนภัทรไปเลยจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมกันนภัทรนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาตามติด 1 วันกับผมครับ และผมมีกิจกรรมดีๆมาฝากแฟนๆช่องวันด้วยนะครับนั่นคือกิจกรรมกระจายยิ้มให้ชุมชนยิ้มได้กับกลุ่มปตท.ซึ่งเขาจะหาช่องทางในการจำหน่ายสินค้าให้ชุมชนเนี่ยนะครับผมสามารถสร้างรายได้ในช่วงวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ครับ ครับวันนี้นะครับก็ได้กลับมาสุพรรณบุรีบ้านผมทั้งทีนะครับก็ขอพาทุกคนเนี่ยมาอยู่ที่หนึ่งในวัดที่ดังที่สุดในสุพรรณบุรีก็คือวัดป่าเลไลวรวิหารนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีของฝากหลากหลายให้ทุกคนได้ซื้อกลับไปฝากคนที่คุณรักกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมนำเสนอนี่เลยฮะ ปลาสลิดทอดกรอบครับซึ่งปลาสลิดทอดกรอบนี้นะครับใช้เทคโนโลยีระบบอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์แบบโรงเรือนในการตากปลานะครับทำให้ปลาเนี่ยมีความสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยนะครับแล้วก็อยู่ได้นานถึง4 เดือนด้วยกันนี่ มี2รสชาติด้วยกันนะครับแบบดั้งเดิม แล้วก็แบบรสต้มยำนะฮะส่วนความกรอบนะครับไม่ต้องพูดถึง ฟังดูเองแล้วกัน ใครที่สนใจนะครับปลาสลิดทอดกรอบกรอบกรอบแบบนี้นะฮะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่วิสาหกิจชุมชนปลาสลิดแดดเดียวนาสมหมายอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับหรือว่าสามารถติดต่อช่องทางที่ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ครับและอีกหนึ่งของฝากที่ผมแนะนำเลยนะครับนั่นคือขนมตังเมกรอบครับหรือว่าขนมไม้ที่ทุกคนเรียกกันนะครับเป็นขนมที่ผมเชื่อว่าวัยเด็กทุกคนเนี่ยต้องนึกถึงอย่างแน่นอนนะครับเป็นขนมที่ผลิตจากน้ำตาลธรรมชาตินะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหาทานได้ยากแล้วซึ่งตังเมกรอบในยุคนี้นะครับไม่ได้มีแค่รสชาติเดียวแล้วนะฮะมีถึง8รสชาติด้วยกันครับมีทั้งรสดั้งเดิมกาแฟชาไทยชาเขียวนมชมพูช็อกโกแลตทุเรียนแล้วก็ใบเตยโอ้โห8รสชาติหลากหลายให้เลือกกินกันเลยนะครับผมชิมกันดีกว่าชิม นี่กาแฟ อร่อยไม่หวานมากกำลังดีนะครับผมใครสนใจนะครับตังเมกรอบครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ ตังเมกรอบนันทวันครับจังหวัดสุพรรณบุรีหรือว่าช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับ ของดีในโครงการไม่ได้มีแค่นี้เท่านั้นนะครับ ยังมีทองม้วนแป้งกล้วยน้ำว้านะครับผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวข้าวพองนะครับ แล้วก็มีข้าวเกรียบด้วย มีหลากหลายสินค้าของดีเมืองสุพรรณให้ทุกคนได้เลือกช้อปปิ้งกันเลยนะครับ และพิเศษสุดๆนะครับสำหรับแฟนๆช่องวัน31ครับผม ใครที่โพสต์แคปชั่นโปรโมทสินค้าชุมชนแบบโดนๆนะครับ ใครที่ถูกใจผมที่สุดนะครับ ก็จะได้นี่เลยครับปลาสลิดทอดกรอบแบบนี้นะฮะ แต่ว่าอย่าลืมแฮชแท็กด้วยแฮชแท็กคือกระจายยิ้มให้ชุมชนยิ้มได้นะครับ อย่าลืมนะครับ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผมกระจายยิ้มให้ชุมชนยิ้มได้ไปด้วยกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับในเพจข่าวช่องวันนะฮะแล้วไปลุ้นเป็นผู้โชคดีของน้อง gunnapat กันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ